เข้าใจไหมเพราะงั้นเพื่อให้งามทั้งสอง ให้มีผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้นให้เด็ดขาดเจ้าของศีลข้อนี้สำคัญมากนะที่จะคุ้มครองรักษาตัวของเราครอบครัวของเราลูกเต้าหลานเหลนทุกคู่ทุกคนทุกครอบครัวต่างคนอยู่ในกรอบศีลธรรมพ่อแม่อยู่ในกรอบศีลธรรมลูกเต้าหลานเหลนจะได้ศึกษาอันดีงามนี้ไปเป็นสมบัติผู้ดีแก่เขาเข้าใจไหมนี่แหละนิทานสดเข้าใจเหรอ มันต้องเอายันกันอย่างนั้นที่ไม่งั้นมันไม่ถึงเนี่ยนิทานสดมันต้องเอาสดสดสิ คนนี้มีแต่คนสดร้อนมาตั้งใจจะฟังนิทานต้องพูดนิทานสดร้อนให้ฟังก็ใจ แล้วมันสามกันแล้วนั่นนี่น่ะโอ้ยเอาละพอตอนนี้ละนิทานสด นี่แหละภาษาธรรมเข้าใจไหม ที่พูดเหล่านี้ไม่ได้หยาบโลนนะ คือพูดตีกันให้เห็นโทษของมันมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่ายุ่งความหมายว่าเมื่อไม่ยุ่งแล้วเราก็เป็นทุกข์ความหมายว่างั้นนะเข้าใจไหมถ้าเราไปยุ่งเป็นไฟทันที นั่นน่ะ จะว่าพูดหยาบโลนยังไงตัวมันเป็นมันหยาบโลนตีตัวนั้นไม่ให้มันมายุ่งเข้าใจไหมแล้วมันก็ไม่หยาบโลนความหมายแล้วก็ผาสุกเย็นใจเอาละให้พรเฮ้ย อะไร พูดเลยจบไม่เป็นวะ จบไม่เป็น ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจานโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภะลังภวะตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต เป็นยังไงฟังนิทานพอใจแล้วไม่ใช่เหรอ เอาละพอ นิทานพูดนิทานสดให้ฟังพอใจแล้วนะ